จัดพุกอย่าซุยจัดพุกอย่าซุย
เออสรุปว่า
อันนี้
ปีโป้ครับปีโป้แน่นอนปิดประตูและฆ่าอัดในห้องปิดตายขอแก้ไขคดี เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันทีหนึ่งร้อยบาทครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเกมเกมสายกัญชาของเรามันขาดการเติมเงินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วร้านที่ผมจะแนะนำนั้นคือ CGC Thailand นะครับไม่ว่าจะเติมเงินนะครับหรือว่าเติมผ่าน ยู ไอ ดี หรือว่าเติมผ่าน ไอ ดี Password ที่นี่สะดวกปลอดภัยส่งไวบริการดีนะครับไว้ใจได้เลยนะครับผมรับประกันเองลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ แตกวะเนี่ยแปลกๆ เฮ้ย ก็ไม่เปิดดิ ไม่อัดก็น้องพีเว้ยคือสองคนที่เห็นผมอยู่ในห้องนั้น จำไว้ก่อนเลยนะครับว่าปิดประตูยัดหน้าอย่างนี้ไม่อัดก็น้องพีแต่คนที่ทำ quest คืออัดเพราะฉะนั้น ชัดเลย
พี่แจนฟุก
ชัดเลยผมว่าตอนนี้ผมจะเป็นคนชั่วละแต่ว่า ผมบอกเลยว่าข้อสงสัยของผมนี้อาจจะมีประโยชน์จนถึงที่สุด สุดที่สุดเลย
ว่ามาครับ
คือคุณเอกคุณเอกจำห้องข้างล่างที่เราต้องไปเติมน้ำมันได้ไหม
อ่าจำได้ครับ
คือผมเข้ามาเติมน้ำมันกับน้องไอ้ไอ้คุณอัดนี่แหละครับแล้วก็ปุ๊บพอผมเติมปั๊บมีคนปิดประตูยัดหน้าผมผมโดนขังอยู่ข้างใน
ปั๊บเลยเหรอ
ใครน้องพีแอบมองอยู่ที่ซอกประตูข้างนอก
จัดพุกอย่าซุยจัดพุกอย่าซุย
เออสรุปว่าน้องพีครับน้องพีแน่นอนปิดประตูและฆ่าอัดในห้องปิดตายขอแก้ไขคดี
ทุกคนทุกคนผมบอก ผมจะบอกว่าที่ดานฟุกพูดมีมูลเพราะว่าเกมที่แล้วตอนน้องพีตายเป็นผีแล้วผมโดนโหวตออกไปแล้วอ่ะน้องพีพิมพ์ว่าไออาร์ตเกมหน้ามึงโดน first blood แน่นอน for sure แต่คือ
เฮ้ยแต่เกมที่แล้วมันไม่จบกับเกมที่แล้วหรอ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อนที่จะพูดไม่ได้ไม่ได้ปักปั๊มน้องพีร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะคนที่ตายก่อนหน้านั้นอาจจะเอาเท็กซ์ที่น้องพีพิมพ์มาเป็นประโยชน์ในเกมนี้นึกออกปะ
คือผมมาเดินเดินสวนกับแพตตี้ผมบอกแค่นี้ผมบอกได้แค่นี้
ว่าเกมนี้อาร์ตตายคนแรกทุกคนที่ตายในตอนนั้นสงสัยน้องพีเพราะว่า
แพตตี้เห็นกูไหมตอนไฟดับเราเดินสวนกัน
แต่ตอนนั้นใครตายไปแล้วบ้าง
ตอนไฟดับผมเดินสวนกับแพตตี้ตรงข้างบนห้องแอดมินอะ
ความจริง
ตรงหน้าต่าง
ถูกต้อง
ทำไมไม่มีน้องพีไม่วิเคราะห์เลย
ผมยังไม่ทันทำอะไรเลยผมเดินผ่านแพตตี้ตอนไฟดับ
เอาแล้วที่ปาดเขาตายไปนี่ไม่ได้แปลว่าทำอะไรเหรอครับ
ผมปาดเหรอครับ
ผมเห็นเลยครับปาดดังแปลกผมเห็นคุณแอบมองผ่านทางซ่องประตูผมจำได้ดวงตาสีเทาๆแบบนี้มีแค่คุณเท่านั้นเลยครับ
ไม่
คดีห้องปิดตายถูกไขแล้ว
ผมจะปาดผมจะปาดทะลุประตูยังไงครับจันฟุกผมจะปาดทะลุประตูยังไง
มีเหตุผลมีเหตุผล
ไม่แต่
ผมจะปาดทะลุประตูยังไงครับ
เขา คือคุณเอกคือการเติมน้ำมันมันต้องเติมสองละลอกเว้ยแล้วเขารู้ว่าไอ้ไอ้เหยื่อรายเนี้ยต้องกลับมาอีกครั้ง ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นมันเป็นแบบนักล่ามืออาชีพถ้าไม่ใช่น้องพีแล้วมันจะเป็นใคร
พี่เบสผมฝากด้วยแล้วกัน
เอ้าแล้วอะไรเนี่ย
เอาล่ะเจอกันพี่เจอกันเจอกันเว้ย
ขอโชคดี
น้องพียังไม่ตายฟรี
ปาดังแปรด
แปรดแปรดแปรด
<laughs> นี่นี่แบบนี้เลย คิดว่าจะทำ
พี่เอกตามผมมาเมื่อกี้แพทเดินสวนไปมีใครตามหลังมาอีก
ผมอยู่ในละแวกนั้นนะครับ
แพท
เชื่อซะเลย
แพทเมื่อกี้ที่แพทเดินสวนออกไปมีใครเดินตามมาอีกไหมนอกจากพี่เอกกับกาย
แพทก็เลยปาดเข้าให้
มีพี่นักลาเดินตาม
ใช่คุณนักรักอะไร
เลอะเธอแล้วฉันอยู่ล่างซ้ายจะเห็นเธอแอปแออยู่นะน้องแพทยืนยันที่อยู่ได้จากคุณพันปรือนี้กำลังทำ quest อยู่ครับ
พี่อยู่พี่อยู่ล่างซ้ายแล้วพี่บอกว่าพี่อยู่ในละแวกนั้นได้ไง
quest อะไรพี่ฟุ๊ก
พี่ไม่รู้ว่ามันตายตรงไหนพี่เห็นตาเอกมาพร้อมกันไม่ใช่เหรอวะตอนเปิดประตู
พี่ฟุ๊กกำลังพยายามจะไม่ตอบคำถามที่เป็น quest ที่เป็น
ไอ้เต้มึงหยุดบ้าสักทีที
พี่ทำ quest อะไรล่าสุด
ผมกำลังปั่นน้ำอยู่ข้างล่างซ้ายครับยืนยันได้จากอาคุณพันผือนี้
น้ำในแบบนี้พี่ฟุ๊ก
เห็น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 จันฟุกยืนทำอยู่
เป็นยังไงครับผมข้อมูลถูกต้องแพทเป็นคนปาดครับ
ผมอะกำลังสแกนตัวอยู่ได้ครึ่งหนึ่งแล้วอยู่ดีตัวพี่เอกขาดครึ่งตอนที่ผมสแกนตัวได้ครึ่งหนึ่งดังนั้นคนที่ตามเข้ามาในแลบอะคนที่เดินสวนกันกับผมกับพี่เอกตอนแรก
โหวตก่อนพูดเลย
หรือว่ากายเป็นคนฆ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ตั้งใจ
พี่เต้หยุดบ้าก่อนไม่เอางี้
เต้มึงไปกินยาก่อนเขาจริงจัง
คือเมื่อกี้แพทออกไปแพทเห็นใครเดินเข้าแลบไหม
ถ้าเอาความจริงก็ไม่เห็นแต่ถ้าโกหกก็พี่นักแหละ
แล้ว
เมื่อกี้แพทยังบอกว่ากูอยู่อยู่อยู่เลยทั้งทั้งที่คุณพลือนี้บอกว่าผมอยู่ล่างซ้าย
พี่เบสอยู่ไหน
ผมสามารถยืนยัน
พี่เบสอยู่ล่างซ้ายผมยืนยันได้ผมเห็นขอบตาขวา
พี่เบสมุดท่อไปที่ไหนก็ไม่รู้ผมเห็นกับตา
ไอ้นี่มันใส่นัวด้วย
ผม
คุณก็เห็นอยู่ว่ากูทำ quest ไม่ผ่าน
เอาล่ะเจอกันแพตตี้ในภพภูมิที่ดีเจอกัน มีคนดูกล้องอยู่ตั้งเยอะกูคงไม่แตกหรอก ชัดเลยใช่แน่แน่ ชัดเลยตายละห้องกล้องแตกละ ไม่กล้องดับ เฮ้ยล็อกประตูด้วย เฮ้ยกล้องดับไปแล้วอะ คนที่ดูกล้องอยู่หรือว่าหรือว่าสายตาคู่นี้อีกแล้ว หมดแล้ว หรือว่ากายมันจะเป็นคนดีจริงๆวะ หรือว่ากายมันจะเป็นคนดีจริงๆวะกายมานี่ กายมานี่กาย อีกแล้วห้องนี้ก็ล็อกบ่อยมันมีคนอยู่ล่างขวาคนหนึ่งเว้ยที่รอเชือดอยู่ กายมานี่กาย หายแล้ว สีชมพู เชีย
ผมเจอศพคนที่ผมระแวงมาทั้งเกม
ช่วยกูด้วย
ช่วยใครพี่อยู่ไหน
พี่อยู่กับเต้แล้วก็พี่เบสสามคนกายว่าไง
แต่ไม่ใช่ผมนะ
ช่วยกูด้วย
มันต้องมีหนึ่งคนในกลุ่มพี่สามคนน่ะพี่ไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดแน่นอน
พี่อยู่ด้วยกันตลอดเลยละกัน
ถามพี่เบสดิอยู่ด้วยกัน
ถามพี่เบสดิ
พี่เบส
ว่าไง
ด้วยแต่กูโดนข่มขู่
พี่เบสถ้างั้นพี่เบสพี่เบสเราชนะได้พี่เราชนะได้ลุงโหวตพี่เต้ก่อน
กูไม่โหวตไอ้เต้
ทำไมอ่ะ
กูเห็นมันโดดหลุมนับครั้งไม่ถ้วน
กายพี่ขอร้องเถอะกายยอมรับมาซะดี
ๆแล้วพี่
กายเป็น
พี่เบสโหวตใครอ่ะ
กายยอมรับมาซะดีๆเขาอยู่ตรงนี้กันสาม
ก็เราอยู่สามคนน่ะ
กายอยู่ตรงนั้นคนเดียวคนที่ตายล่าสุดก็คือพี่บุ๊คที่นาคาราช
เอา
เอาละเคลื่อนที่ไปต่อสัญญาณไฟ ไม่มีใครดูกล้องวงจรปิดเลยจริงดิ เอาละเครื่องยิงจรวดถูกแก้ไขแล้ว เอฟมันเดินผ่านมันผ่านมามันไม่แอ๊กแอเลยว่ะ
มีคนตายครับ
ศพอยู่ไหนก็ไม่รู้ด้วยถูกไหม
ถูกต้องครับ
ตามสัญชาตญาณของคุณเอกทุกครั้งเขาจะหาศพก่อนแต่ครั้งนี้ตาเอกกดเพื่อซ่อนและอำพรางศพ
บอกว่าแม่ด่า
ทำไมคุณเอกไม่เล่น
เห็นว่าผมเป็นคนแต่ว่าคือ
คุณพูดคุณพูดออกมามีเหตุผลมาก
<laughs> ไม่ใช่ยังไม่เริ่ม ทุกทีตาเอกจะต้องหาศพแล้วก็ตืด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 เข้าใจปะทำไมครั้งนี้คุณเอกถึงกดก่อนโดยที่ไม่หามูล
ไม่ไม่ไม่
แต่ทำไมครั้งนี้น้อง
หรือว่าเป็นผมหรือว่าเป็นผมผมฆ่าเอง
ไม่
มันคือตัวตนอีกตัวตนหนึ่งของผมที่ฆ่าไอ้อาร์ตผมมันหน้ามันมานานแล้ว ริยาโหวตผมที่
กายโหวตใครกูเชื่อมึงเนี่ย
ผมโหวตพีเพราะพีบอกว่ามันฆ่า
ผมอยากฆ่ามันมานานแล้วไอ้อาร์ตผมวางแผนฆ่ามันมา
ไม่พี่เอกคือผมอะตั้งใจจะทำ quest ให้ task ขึ้นแบบเลือก quest ที่ทำทีเดียวจบเลยนะเพื่อให้ task ขึ้นพี่จะได้เห็นพอผมลูกการ์ดเสร็จออกมาดูพี่แม่งนั่งดูชีพจรอยู่ กูแบบ
อันนี้คือ
เศร้าจัง
ไม่ไม่ไม่ต้นเกมแล้วว่ามึงกดตรงไอ้นั่นอะ
มีกลิ่นรอบนี้มีกลิ่นเหม็นเตะออกมาจากเจ้าเลย น่าสงสัยมองยังไงก็น่าสงสัย วิธีเล่นไม่เกาะกลุ่มเล่นคนเดียวแสดงถึงความผิดปกติแบบ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครอยู่ข้างบนคนเดียวอ่ะ ยง electric กันสามคน ข้างบนมีหนึ่งคนว่ะ ใน store มีหนึ่งคนเหี้ยละไปละเจอกัน เฮ้ยมาละวนล่างขวามาแล้วมาได้แล้วมาได้แล้ว เมื่อกี้ผมเห็นน่าจะเป็น คนอา
เต้ เต้ บอกกูมาเดี๋ยวนี้ว่าทำไมศพมึงอยู่ข้างหน้าแล้วมึงไม่ report
พี่เลยว่าก่อนหน้าพี่คือใคร
ก่อนหน้าพี่ไม่มี ไม่มี
พี่มั่นใจแค่ไหน
ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะกูมาถึง มาถึงตรงนี้
พี่เอกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้เต้ไม่ต้องเลย
เทคนิคเดิมเลยตอนผมโดนโบย
ใช่พี่พุก
เอาละเจอกันคุณเอก หลับให้สบายนะ
ผมปิด
<laughs> หลับให้สบาย ห่มผ้าถึงเวลาพักผ่อนแล้วไม่งั้นผมจะเชื่อตัวเอก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่มุกนี้เล่นแล้วครับผมไปพักผ่อนเจอกัน
พี่เอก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 
ไปแล้วเหรอ
พี่เอกพูดใช่ไหมว่าผมเป็นคน
ใช่
แต่ผมไม่ได้พูดว่าพี่เป็นคนนะเพราะพี่ไม่ทำ quest เลย
กูตามมึงอยู่
แล้วพี่ตามผมทำไมปกติเวลาพี่เป็นคนเหมือนกันพี่จะทำ quest สวนเว้ยเพื่อให้ผมรู้ว่าพี่ก็คนเหมือนกันเพราะพี่ต้องการความเชื่อใจจากผมเหมือนกันแต่ครั้งเนี้ยพี่เอา
กายกายใจเย็นใจเย็นใจเย็น
งั้นมึงมึงกับเต้ละสองคนเนี้ย มึงกับเต้ละถ้ามึงสงสัยกูกูไม่น่ารีบโหวตเต้เลยกูจะโหวตมึงก่อน
เดี๋ยวไอ้เจมส์กูแล้วพี่มันผืนนี่มันจะไปนอนอย่างไวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแพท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 มึงมึงคุยกับกูก่อนมึงจิ้มกูทำไมมึงไม่ชอบสีส้มเหรอ
auto attack ว่ะ
เจอกันห้องกล้อง
เจอกูแน่
เฮ้ยคนช่วยยังลอยนวลอยู่ เฮ้ย ชัดเลยหนึ่งร้อยห้าสิบล้านพันแสนหมื่นแสนล้านปีตาเอกปาดแพทตรงหน้าตอนตัดไฟ
คุณฟุ๊ก เอางี้นะ
พี่จับ
กูแล้วกูแล้วเจอกันเจอกันกดเลยกดเลยมามา
คือแบบ
คือเห็นไปถึงกระดูกชั้นในของแพตตี้เลยอ่ะ
แต่
เจอกัน
มันถึงเป็นอย่างนี้ไปได้วะเนี่ย
เย้
เจอกันพี่
พักผ่อนพักผ่อนเจอกัน
เจอกันพี่
ปาดทั้งแปรด ตามกูหน่อยไป ไม่เอาไม่เอาคุณปื้ม เร็ว เร็วสิวะ เฮ้ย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  สวยแล้ว คือกูต้องไปสแกนอะเกมถึงจะจบแล้ว ชัดเลย
ไม่ต้องพูดอะไรกันละ
ไม่ต้องพูดอะไรมึงกันแหละติดขำเลยไอ้สัตว์ไปก่อนเลย
ใช่มันมึงว่ามาเพื่อน
กูอยู่ห้องกล้องตลอดมึงก็รู้
ก็เหี้ยแล้วแล้วที่เหลืออยู่ข้างบนขวานี่งูเขียวอะไรไอ้สัตว์กดเลย
ใจเย็นๆอาจารย์ค่อยๆพูดค่อยๆจา นะครับ
ไม่เมื่อกี้คืออย่างนี้เลยเว้ยพอไฟมันดับแล้วก็เจมก็แบบปาดซ้ายปาดขวาแล้วก็นั่นแหละ
ไม่ไม่ไม่พี่นั่นแหละพี่นั่นแหละเอาแล้วล่ะ
เจอกันเว้ยพักผ่อนนะเว้ยเจม
เจอกัน
เจอกัน
ไป
ไม่ประเด็นคือพี่เอกอะทำพี่เจมส์สวยเว้ยแชทผมสงสัยพี่เจมส์เพราะคำพูดพี่เอกว่าเจมส์ยืนยันพี่สิ
ไล่ศพนั้นใครฆ่าพี่เอกหรือเจมส์
ผมฆ่า
เอาอีกแล้ว ไม่น้องพีคือกูลืมไปว่าเกมนี้มึงบอกมึงจะเป็นคนบ้าแล้วมึงบ้า
ใช่ไหม
เออศพหน้าห้องไฟใครฆ่าวะ
คือ ไอ้เจมส์ส่องกล้องอยู่แล้วพี่เอกฆ่ากูแล้วเจมส์ก็เดินมากูนึกว่าจะ report เดินกลับไปส่องกล้องต่อ แม่งเอ้ย
เรียบร้อย
พี่เอกตอนแรกผมจะ ช่วยพี่แบบบัฟนะแต่ไม่ไหวจริงอ่ะช็อต
เจมส์ไอ้ช็อตน้องไฟคือเจมส์ cooldown เหรอ
เออใช่ใช่ cooldown
พี่เจมส์ไม่ฆ่า
cooldown
cooldown เหรอ
ใช่
โอ้ย
ไอตอนแรกผมผมนัวสวิตไฟกับพี่จันฟุกอยู่ไม่นับ cooldown ตอนนั้นอ่ะ
กูสับลงไอ้เจมสับขึ้นมันไม่ยอมให้กูซ่อมเสร็จ เอ้ยใครคิดว่าสีดำแม่งมาบ้างวะ
พี่ซ่อนอยู่ในท่อ
คือสีเหลืองแม่งตายง่ายมากเลยเว้ยแต่สีดำแม่งโคตรมาเลยเอาละครับขอพลังด้วย
เกมเลยผม
สีดำพิมพ์ว่าสีดำเลยสีดำมันมงคลสำหรับผมว่ะ
ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณครับ
เฮ้ยขอบคุณแล้วก็ขอโทษด้วยนะถ้าพูดไม่ดีกับใครไปนะครับขอโทษด้วยนะครับ
ไม่กด
ไม่เป็นไร
แค่จำพี่ฟุกผมแค่จำ
ไม่เป็นไรครับ
ไปใต้เจอกันจาน
ขอบคุณแล้วก็ขอโทษทุกคนครับ
หุบปากเจอกัน